เมื่อโกฮังเอาชนะเซลจูเนียร์ได้ทั้งหมด คู่ต่อสู้คนต่อไปของเขาก็คือเซล ทรังก็มอบถั่วเซียนให้กับทุกคนได้กิน เซลก็บอกให้โกฮังเข้ามา แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้น เซลโจมตีโกฮัง แต่ก็ไม่โดนเลย จนโกฮังสวนกลับ เซลก็ parry ได้กันอย่างอุตรุด พิกโกโลเข้าใจแล้วว่าเหตุผลที่โกคูออกไปสู้ก่อน เพราะอยากให้โกฮังเห็นวิธีการต่อสู้ของเซล แก๊งซาตานและนักข่าวพากันวิ่งหนี แต่ปิโรชิกิก้าวขาไม่ออก การต่อสู้ของโกฮังกับเซลฟาดฟันกันจนเกิดเป็นคลื่นพลังงานทรงกลมบนท้องฟ้า โกฮังลงมาตรงหน้าแก๊งซาตานทั้งสามเซลก็พุ่งลงมาโจมตี เกิดระเบิดขึ้นขนาดใหญ่ แต่ไม่โดนใครเลย เป็นโกฮังที่ช่วยชีวิต3คนนั้นเอาไว้ แล้วก็ยืนมองหน้าหาเรื่องเซล เซลก็โจมตีโกฮังต่อ แต่ไม่โดนเลยสักหมัด โกฮังหลบขึ้นไปข้างบนพริบตาเดียวก็มาอยู่ต่อหน้าเซล เซลก็โกรธจัดเบ่งพลังจนระเบิดฝุ่นฟุ้งกระจาย เมื่อฝุ่นจางลงทั้งสองมองหน้ากัน โกฮังก็บินลงไปที่พื้น เซลก็ตามมา เซลก็พูดว่าอย่าเหลิงให้มากนะไอ้หนู คงไม่ได้คิดว่าจะล้มฉันคนนี้ได้จริงๆหรอกนะ โกฮังก็ตอบว่าล้มได้สิ เซลก็จะแสดงพลังที่แท้จริงอันน่ากลัวให้ดู แล้วเซลก็เพิ่มพลัง แผ่นดินก็สั่นสะเทือน พลังกำลังเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด การสั่นสะเทือนนี้ไปไกลถึงสถานี ZTV ที่เหล่าผู้คนกำลังชมถ่ายทอดสดอยู่ ที่บ้านเต่าเองก็เช่นกัน บ้านจีจี้ก็ด้วย เซลก็ระเบิดพลังออกมา นักข่าวก็กระเด็นไปไกล ในที่สุดเซลก็แสดงพลังต่อสู้เต็มที่จนได้สินะ แต่โกฮังก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลย เซลต่อยหน้าโกฮัง โกฮังไม่เป็นไร เขาก็สวนหมัดกลับไปที่ท้องของเซล เซลถึงกับถอยหลังไป3ก้าวแล้วก็เสยเข้าไปที่ปลายคาง เซลถึงกับลุกไม่ขึ้น แล้วตอนนี้ก็จบลง เสื้อในสีน้ำเงินตรงคอของทรังหายไป เมื่อเงยหน้ามองเซลกับโกฮังต่อสู้กัน